ครับ สวัสดีครับ
วันศุกร์สิ้นเดือนพฤษภาคม จะสุดใจไหมคะ
ฮะ อ่าในนี้อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยหลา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 ยคนก็ต้องเรียกว่าลึกสุดใจพอสมควรนะฮะ แต่ว่า
สุดใจ
มันจะสุดหรือยังนี่ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ อืม แล้วเรื่องที่คุณว่าว่ามันจะสุดใจของคุณนี่มันต้องอยู่ที่ตรงไหนคะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นักลงทุนอาจจะงงๆนะครับ ว่าเอ๊ะตลาดมันก็ดูลงมาเยอะมันลงเพราะอะไร เพราะว่าทุกคนก็ไม่เห็นข่าวร้ายชัดเจน ทุกคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเฟดพูดเรื่องว่าจะยกเลิกแค่นั้นเหรอหรือว่ามันมีอะไรอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ไปดูนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ตลาดอาจจะไม่ได้มองชัดๆก็ของค่าเงินเยนนะครับ ตัวของทางด้านตลาดหุ้นเอเชียวันนี้เนี่ยมีสองพวกนะครับ พวกที่หนึ่งเนี่ยจะมีนัยสำคัญกับการเคลื่อนไหวของค่าเงินเยนสูงมากนะครับก็กลุ่มพวกนี้จะเป็น ทิปมาร์เก็ต มีประเทศไทย มีอินโด มีตัวของด้านมาเลกลุ่มพวกนี้เนี่ยเลยถ้าไปดูแล้วตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วขึ้นล้อกันมากับค่าเงินเยนแต่ในกลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มประเทศในเอเชียซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ค่อนข้างที่จะสูงกว่าซึ่งก็จะเป็นประเทศเอเชียอื่นๆนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าพอเงินเยนเริ่มอยู่ในทิศทางที่แข็งค่าจากหนึ่งร้อย สองร้อยสามแต่ตอนนั้นเนี่ยผ่านไปไม่ได้แล้วเริ่มถอยกลับลงมาเนี่ยมันก็ดึงให้เกิดแรงขายทางกำไรในหุ้นของกลุ่มประเทศที่ market นี่ออกมานะครับเพราะว่าตรงนี้เงินเยนที่อ่อนเนี่ยมันทำให้เกิดการธุรกรรมที่เรียกว่าเยน carry trade กู้เยนมาซื้อสินทรัพย์เสี่ยงพอวันนี้มันเริ่มอยู่ในทางที่กลับทางเนี่ยเมื่อมาดูว่าวันนี้ต่างประเทศกำไรหุ้นไทยไปเท่าไหร่เนี่ยถ้ามองแค่พฤศจิกายนถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าประมาณสักถ้าเฉพาะลำพังจากหุ้นอย่างเดียวเนี่ยในช่วงก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆไทยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูกำไรค่าเงินด้วยทั้งค่าเงินบาททั้งกำไรที่มาจากการได้ค่าเงินเยนอีกประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้กำไรเรียกว่าเละเทะงั้นวันนี้พอเยนมันเริ่มแข็งค่าขึ้นก็ทำให้ต้องเกิดการกลับค่างั้นตรงนี้ในเรื่องของแรงขายคงจะเกิดไปได้อีกระยะหนึ่งครับ
ก็หมายความว่าหุ้นที่ตกในวันนี้อยู่ที่เงินเยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คืออยู่ที่เยนแข็งค่าซึ่งบีบให้เกิดขายสุทธิของต่างชาติออกมาในตอนนี้ครับ
ค่ะ อืม ก็ทำไงคะ ถ้าเยนมันแข็งค่าเราจะเอายังไงคะ
ถ้าเยนยังแข็งค่าเราก็ต้องค่อยๆแย่เข้าไปนะก็คือว่าอย่าซื้อเต็มที่นะต้องมองด้วยว่าหุ้นไทย
ค่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมายังไม่เคยมี correction เป็นเรื่องเป็นราวก็อาจจะมีรอบนี้ดีๆสักรอบหนึ่งรอบที่แล้วเนี่ยปรับเร็วมากนะยังไม่ทันเขย่าอะไรงั้นรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่อาจจะมีการมาปรับอะไรหลายๆอย่างก็เป็นรอบที่ต้องบอกว่าเป็นเราเรียกว่าในระดับโลกเนี่ยมันเป็นการจัดสรรสินทรัพย์ใหม่หรือเป็นเอ่อ global reasset allocation ก็คือเดิมเนี่ยทุกคนมีก่อนหน้านั้น สองสาม ปีทุกคนโอเวอร์เวททองมากนะครับพอวันหนึ่งทองเริ่มไม่น่าสนใจ นะฮะพันธบัตรก่อนหน้านั้นทุกคนก็เคย overweight มากเพราะเป็นช่วงที่โลกกลัวความเสี่ยงวันนี้พอทุกอย่างมันเริ่มกลับข้างกันทุกคนเริ่มอยากเสี่ยงมากขึ้นก็จะมาที่หุ้นแต่บนกระบวนการที่มันจะมาที่หุ้นมันไม่ใช่ว่ามาทีเดียวแล้วขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงเลยมันจะมีช่วงที่เขย่าอย่างนี้จะมีช่วงที่ดูน่ากลัวจะมีช่วงที่ดูเหมือน commodity อ่ามาไม่มาไปไม่ไปหรือจะมีความน่ากลัวจะมีใส่อย่างเงี้ยฮะมันจะทุกอย่างจะเหมือนกับถูกเขย่าไปพร้อมๆกันในช่วงนี้ซึ่งแต่ที่สุดที่จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาที่หุ้นแต่ว่าช่วงสั้นๆตรงนี้เป็นช่วงที่มันจะต้องมีการปรับสักนิดหนึ่งครับ
อืม
ฮะ
แล้วงงเลย แล้วเอาไงต่อคะตอนนี้
เพราะตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าณตรงนี้เนี่ยนักทุนอาจจะต้องมีเงินสดเพิ่มมากขึ้นนะครับมองจุดซื้อเนี่ยอาจจะต้องมาเล็งแถว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ในจุดนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นตลาดที่เริ่มลงมาน่าสนใจแล้วหลายๆกลุ่มน่าจะเริ่มตั้งหลักได้ถ้าถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าบางกลุ่มเนี่ยเริ่มตั้งหลักได้นะครับอย่างกลุ่มที่ตอนนี้อย่างน้อยเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะในเมื่อราคาน้ำมันไม่ค่อยไปก็ดูว่าอะไรที่มันได้ประโยชน์กับหุ้นน้ำมันพวกนี้จะมีความแข็งกว่าตลาดโดยรวมนะครับก็จะเห็นว่าเอ๊ะธุรกิจการบินเป็นธุรกิจที่ดีมากกลุ่มขนส่งเป็นกลุ่มที่แข็งกว่าตลาดโดยรวมนะครับจะเห็นว่า นักลงทุนถ้าลองดูจะเห็นว่าโอ้ชอบอะไรก็ได้ถ้าเรียกว่าชอบอะไรก็ได้ในกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรียกได้ว่าได้สามเหล่าทัพเลยอันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับทหารนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีว่าในขนส่งเนี่ยมีทั้งทัพบกมี BECL ทัพเรือมี TTA นะครับทางทัพอากาศก็มีทั้ง เอ เอ วี การบินไทยแต่ว่าถ้าเราชอบวันนี้ในสามตัวก็ BECL นะครับตัวของทางด้าน TTA ตัวของทางด้านการบินไทยก็ต้องถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสอัปเกรดทั้งคู่แล้วก็พวกนี้เนี่ย ได้มีไปมีประเด็นเก็งกำไรที่ชัดเจนอันที่หนึ่ง มีประโยชน์จากเงินตัวน้ำมันที่ลงเนี่ยที่ BECL การเจรจาค่าทางด่วนมีโอกาสสูงที่จะได้มากกว่าห้าบาทนะครับเพราะว่าวันนี้การคิดค่าทางด่วนถ้าคิดแค่ห้าปีจากปีห้าปีที่แล้วมาห้าปีนี้ค่าทางด่วนขึ้นห้าบาทกว่ารัฐบาลก็ปรับลงเหลือห้าบาทตัดลงแต่ถ้าเรามาดูว่าเอ๊ะ ตัวของทางด้านค่าทางด่วนถ้าคิดมาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วมาตลอดเลยเนี่ยค่าทางด่วนวันนี้อาจจะประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องเพิ่มไม่ใช่แค่ห้าบาทอาจจะต้องเพิ่ม สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่คุยกันไม่ลงตัวนะครับแต่ว่าวันนี้เรามองว่า BECL จะ aggressive มากขึ้นจะเจรจาภาครัฐมากขึ้นเพื่อขอขึ้นมากกว่าห้าบาทก็ตรงนี้ก็จะเป็น upside ให้กับการปรับประมาณการ BECL ครับ
ราคาที่แนะนำลงทุนเท่าไหร่แล้วก็ราคาพื้นฐานเท่าไหร่คะ
ครับก็ตัวของทางด้าน BECL เนี่ยเราคิดว่าราคาที่ต่ำกว่าสี่สิบบาทนี่ก็สะท้อนแรงขายทำกำไรไประดับหนึ่งแล้วก็ถือว่าจริงๆต่ำสี่สิบบาทเนี่ยสำหรับ BECL อ่าน่าสนใจแล้วนะครับในราคาพื้นฐานเนี่ยเราทำอยู่ที่สี่สิบแปดบาทตัวของทางด้านทางด้านของตัว TTA ครับกับการบินไทยเนี่ยตัว TTA เอ่อเราคิดว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า สิบแปด บาท คือในโซนที่แกว่งอยู่ สิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด บาท แปด บาทเนี่ยเราคิดว่าเป็นโซนที่เป็น downside ที่ค่อนข้าง limit ของ ที ที เอ แล้ว ปีนี้น่าจะเห็นการ turnaround ใน quarter หน้าที่เริ่มกลับมามีกำไรสุทธิเป็นบวก เพราะฉะนั้นเรามองว่า downside ของหุ้นอย่างเงี้ยจะไม่เยอะมากนัก ก็เป็นโอกาสในการซื้อที่ดีนะครับ แล้วก็ upside ของ ที ที เอ เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ book value ที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ก็ตัวของทางด้านการบินไทยเนี่ยราคาวันนี้มาอยู่ที่แถว book value นะครับ ก็คือ สามสิบ บาทต้นๆ วันนี้อาจจะเริ่มเกิน book value มาหน่อยแล้วเนี่ย ถ้าเรามาดูจะเห็นว่าบนราคาพื้นฐานที่เราทำก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด บาทครับ ก็การบินไทยวันนี้ขึ้นมาแรงก็อาจจะมีย่อมีชะลอนิดนึง แต่ก็มองว่าในระดับที่เรียกว่าสามสิบสอง บาทถึง สามสิบสาม บาทตัวนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสที่จะไปแถวใกล้ๆ สี่สิบ บาทครับงั้นวันนี้โดยรวมขนส่งจะเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งกว่าตลาดครับ
การบินไทยตอนนี้ราคาบริเวณ สามสิบสามบาทเจ็ดห้าสิบ นะคะ
ครับ
รอซื้อที่บริเวณ สามสิบสอง ใช่ไหมคะ
ถ้ามาดูแล้วเดี๋ยวนะฮะ วันนี้ตัวการบินไทยกระชากขึ้นมาเนี่ยเอ่ออาจจะผ่านแนวต้านแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ ถ้าดูตัวของด้านการบินไทยวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็โอเคฮะ ตัวของทางด้านการบินไทยถ้ามาดูดีๆเนี่ยในภาพหนึ่งเนี่ยเป็นภาพที่เขามีโอกาสที่เรียกว่าผ่านแนวต้านแถว สามสิบสอง บาทแถวนี้ไปได้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันสร้างโมเมนตัมในทางการขึ้นเนี่ยได้มากกว่านี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะกระชากจากแถวนี้คือหย่อนตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าหย่อนไงอาจจะหย่อนได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบสาม มากนักนะครับ ถ้าซื้อกลายเป็นว่าอาจจะต้องซื้อแบบ follow ตามมากกว่า แล้วก็เล็งในการไปแถวเอ่อสี่สิบบาทแถวนั้นครับ
สี่สิบบาทนะคะ
ใช่ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าวันนี้มันเป็นการผ่านแนวต้านไปแล้วครับ
อ๋อค่ะตัวตัวตัวนี้เองนะคะเป็นตัวที่ค่อนข้างมาช้ามากๆเลยนะคะสำหรับการบินไทย
ใช่ครับ ก็ถ้ามาดูจริงๆการบินไทยต้องบอกว่าหนึ่งอุตสาหกรรมการบินปีนี้เป็นปีทองมากๆ ปีหน้าก็ยังเป็นปีทองนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะผลัดกันมา คือตัวที่เป็นเกี่ยวกับการบิน แต่ว่ามีความแน่นอนของรายได้ค่อนข้างมาก มันจะมาก่อน เราเห็น เอ แอล ที ขึ้นมาเป็น สองสาม เท่านะครับ หรือว่าเราเห็นบัฟที่เติมน้ำมันให้สายการบินมาเยอะๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่มัน confirm ภาพของอุตสาหกรรมการบินด้วยเช่นเดียวกัน ตัวของการบินเนี่ยตัวทางด้าน เอ เอ วี ซึ่งมีบริหารจัดการดีกว่ามันก็เลยมาก่อน แล้วก็ไปประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ราคาหุ้นขึ้นไปแทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทีนี้ตัวของการบินไทยเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามองเทียบในช่วงเวลาเดียวกันคือจากแถวที่มันต่ำๆเนี่ยงั้นวันนี้ เอ เอ วี เนี่ยวิ่ง lead ไปเยอะเนี่ยที่การบินไทยเนี่ยเพิ่งตามขึ้นมา ก็เลยทำให้วันนี้การบินไทยอยู่ในโอกาสที่เรียกว่าจะมีโอกาสปรับขึ้นต่อหรือว่า catch up ตรงนี้ขึ้นไปครับ
การบินไทยมันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับโครงสร้างภายในมันจะกระทบกับเรื่องตัว
ต้องใช่ครับ
ธุรกิจไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนหลายท่านทำให้กลัวหรือว่าหลีกเลี่ยงการบินไทยไปก็คือเรื่องการเมืองมีอิทธิพลต่อผลประกอบการพอสมควรนะครับก็
ค่ะ
ต้องบอกว่านั่นเป็นความเสี่ยงของธุรกิจแต่ว่าถ้าเรามาดูบนภาพอุตสาหกรรมก็จะเห็นว่าบนภาพของอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบวกก็คือเรื่องของตัวเลขการเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากจริงแล้วปริมาณการส่งมอบเครื่องบินในช่วงสามปีข้างหน้าของทั้งเอเชียเนี่ยเพิ่มขึ้นจากวันนี้เกือบจะเท่าตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้มันแสดงสะท้อนให้ชัดเลยว่าตัว
ค่ะ
demand ของการบินเนี่ยมันน่าจะ shortage หรือขาดแคลนในช่วงปีนี้ถึงปีหน้าตรงนี้การดำเนินงานจะค่อนข้างดีแต่อีกสามปีข้างหน้าไม่แน่พอเครื่องบินทุกอย่างมาครบแล้วเนี่ยวันนั้นก็เป็นการแข่งขันอาจจะสูงหรือว่าอาจจะมีเรื่องต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าอย่างน้อยในปีนี้ต่อปีหน้าจะยังเป็นปีที่ดีแล้วก็การแข่งขันจะยังไม่รุนแรงมากครับ
ค่ะ อืม แล้วตัวนี้ใครคุมหุ้นการบินไทยคะ พูดถึงหุ้นใหญ่
ถ้าถ้ามาดูการบินไทยนะก็จะเห็นว่าเอ๊ะการบินไทยเนี่ยคนที่ถือหุ้นเยอะคือกระทรวงการคลัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากกระทรวงการคลังเสร็จแล้วมีใครอีกมีตัวของทางด้านเอ่อก็เป็นกระทรวงการคลังถังอ้อมๆก็คือเป็นกองทุนวายุภักษ์หนึ่งวายุภักษ์สองถ้าเราดูจะเห็นว่าผู้ถือหุ้นใหญ่สัก สามสี่ รายรวมกันเนี่ยประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของหุ้นเพราะฉะนั้น free float จริงๆหุ้นอยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหุ้นที่ในบางทีเวลาเราเห็นตลาดมันไม่ได้ดีมากเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ถูกพาขึ้นมาหรือว่าถูกผลักดันขึ้นมาในการค้ำตลาดจะเห็นว่าวันนี้ตลาดบวกลบไปสิบจุดเนี่ยเกือบยี่สิบจุดในตอนนี้นะฮะปิดก็คงจะแถวๆนี้เนี่ยว่ายี่สิบบวกลบแต่ว่าการบินไทยเป็นหุ้นที่ contribute ให้กับเซ็ตเนี่ยมากที่สุดในสิบอันดับแรก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้ต้องเรียกว่าถ้าถ้ามาดูเนี่ยการบินไทยเป็นหุ้นที่ที่ contribute การบวกให้กับเซ็ตพอสมควรประมาณสัก ศูนย์จุดห้า จุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือก็คือวันนี้การบินไทยเนี่ยช่วยให้เซ็ตบวก ศูนย์จุดห้า จุดแต่เพิ่นว่าตัวที่พาลบแต่ละตัว Advance ปตท เอส ซี บี พวกนี้มันอิทธิพลมันเยอะกว่าก็เลยทำให้มันประคองไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตัวการบินไทยนี้หมายความว่า free float อยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่าใช่ครับ
อืม ก็ ก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ
เออแต่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าบริษัทคือหนึ่งบริษัทมันใหญ่พอสมควรมันมันจะไม่เหมือนหุ้นเล็กๆบางตัวซึ่งกี่สิบล้านหุ้นหรือร้อยล้านหุ้นต้นๆก็พวกนั้นมันจะน้อยมากจริงๆแต่ต้องถือว่าการบินไทยโดยตัวเขาเองก็ใหญ่ฉะนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราถือว่าเออไม่น่าเกลียดแล้วครับถือว่าค่อนข้างเยอะแล้ว
ที่คุณแนะนำวันนี้ต้องรอให้ย่อก่อนนะคะสำหรับการเข้าลงทุน
เอ่อถ้าถ้ามองแล้วเนี่ยจริงๆกลายเป็นว่าอาจจะต้องเลือกในทางในทาง follow buy มากกว่าการรอย่อนะฮะเพราะว่าถ้าถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเอ่อตัวราคาหุ้นเนี่ยจะติดอยู่แถวช่วงประมาณสักสามสิบสองบาทเนี่ยมาระยะหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นว่าหลังจากที่ปรับฐานปรับต้นทุนแล้วก็เขย่าไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วผ่านขึ้นมาได้เนี่ยตรงนี้ต้องให้น้ำหนักในทางของการเรียกว่าเบรกขึ้นหรือว่าในการที่จะวิ่งต่อมากกว่าฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าใครสนใจอาจจะต้องเลือกซื้อตรงนี้แทนแล้วก็รอลุ้นการขึ้นไปแต่ว่าถ้าหุ้นตกลงมาต่ำกว่าสามสิบสองภาพนี้อาจจะถูก cancel หรือว่าอาจจะต้องมาคัดงั้นตรงนี้สำหรับคนที่เก็งกำไรได้ตรงนี้น่าสนใจอาจจะต้องซื้อเป็นซื้อตามแล้วก็ ถ้าจะจะคิดว่าไม่ใช่ก็คือหลุดสามสิบสองกลับลงมาครับ
ค่ะ ถ้าหลุด สามสิบสอง ลงมาก็ stop loss ไปเลยนะคะ
ก็จะเสียเวลาก็จะเสียเวลาใช่ครับ ก็คือต้องบอกว่าโดยพื้นฐานดีนะฮะเพียงแต่ว่าภาพมันก็จะเปลี่ยนใหม่ว่ากลายเป็นว่ามาเสียเวลาตั้งหลักแถวสามสิบถึงสามสิบสองอีกระยะ
แต่เห็นของคุณตั้งมาตอน ยี่สิบห้า บาทแล้วนะ ของคุณกิตพลน่ะ
ครับ ครับ
<laughs> มีการแนะนำหุ้นตัวนี้มาบริเวณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาทมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
คงคงไม่ขายนะคะ
ก็ ก็จริงๆเรามองว่าดีครับ เรายังมองว่าดีก็คือโดย
อืมอืมอืม
โดยตัวสิ่งที่ที่มองก็คือว่าปีนี้เนี่ย ถ้ามาดูแล้วตัวกำไร ปกติก็ดี แล้วเพิ่นว่าไตรมาสหนึ่งอาจจะมีกำไรจากค่าเงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้ารวมกำไรค่าเงินมาด้วยวันนี้
ค่ะ
พี อี ของการบินไทยก็อยู่แค่ประมาณ ห้าหก เท่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเอาค่าเงินออกไปมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
แต่เราคิดว่าก็ยังคงแพง ถ้าไปเทียบกับหลายๆตัววันนี้เซ็ตขึ้นไปที่ พี อี สิบกว่าเท่า สิบห้า เท่านะครับ แต่ว่า หุ้นที่ยังเกินบุ๊กไม่มาก แล้วมีโอกาสที่จะดีต่อเนื่อง ก็เราคิดว่าตรงนี้ก็ทำให้ราคาหุ้นมันดูน่าสนใจในเชิงการเก็งกำไรครับ
อืม ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ